โอ้โห ว้าว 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 ใหญ่มาก อาโล นั่นไง นั่นไง นั่น นั่น แล้วไปข้างหลังแล้ว อาโล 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 ตัวใหญ่มาก เรียบร้อย ว้าว ว้าว โธ่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อ 500 บาทนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านสันทรายน้อย ตำบลห้วยไคร้ ไม่แน่ใจว่าเป็นอำเภอแม่จันหรือว่าแม่สายนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตรงนี้จังหวัดเชียงรายนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อตัว L นะครับ นี่ครับ ตัว L แบบนี้นะครับ แล้วก็มีผักตบเต็มบ่อเลยครับ บ่อถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้วนะครับ 3-4 ปีแล้ว ก็ต้องมาลุ้นกันใต้ผักตบเนี่ยแหละครับ ว่าจะมีปลามากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ 500 บาทจะมีปลาอะไรบ้างนะครับ มาติดตามชมกันได้เลยครับ นี่นะครับ วันนี้ทีมงานอยู่ครบนะครับ หลานชายสองคน แล้วก็มีอาซังมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีพ่อ เจ้าเสือก็มานะครับ แม่ก็มาครับ ครบทีมครับ วันนี้ครบทีม นี่ครับ ผู้จัดการ หัวหน้างาน ซะ ซะ นี่นะครับ เจ้าของบ่อเขาจ้างให้น้องๆเอาผักตบออกจากบ่อด้วยนะครับ เนี่ยครับ เหนื่อยกันเลยครับ แต่ว่าน้องๆก็จะได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 300 นะครับ จากเดิมนะครับ นี่ เจ้าของบ่อใจพิเศษนะครับ เจ้าของบ่อถือว่าใจดีเลยครับ อะไรอะ ปลาไหล หาดิ โอ้ นั่นไง นั่นไง โอ้ นู่น นู่น ไปข้างหน้าแล้ว ไปข้างหน้า นู่น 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 จี้หอย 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 ข้างหน้า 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 นู่น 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 แต่ก็รู้เรื่องอ่ะ นั่น นั่น ตรงนั้นแหละ เออ ตรงนั้นแหละ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก นั่น ข้างหลัง ข้างหลัง ที่ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง นี่แล้วที่ตักอะไรอะ ที่ตักอะไรอะ ที่ตัก เออ แต่แถวนั้นแหละ นั่น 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 อยู่บน อยู่บน อะไรนะเห็นแต่หาง ไปทางแม่แล้วไปทางแม่แล้ว ว้าวเสร็จแม่แล้ว ปลาไหลตัวใหญ่โอ้ยสามหนุ่มสู้แม่ไม่ได้ครับตัวใหญ่เลยโอ้โหใหญ่มาก ฮะ เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อน หาที่ใส่หาที่ใส่ อ๋อ นี่ครับผู้ชมครับโอ้โห งามๆ เปิดมาสวยครับ น่าจะได้เจออีกหลายตัว เพราะว่าบ่อมันเก่าแก่อันนี้ไซส์ลูก บ่อนี้ไม่มีใครมายุ่งมา 3-4 ปีแล้วนะครับ น่าจะมีอีกน่าจะมีอีก ผมว่าพวกปลาช่อนใหญ่ก็น่าจะมีครับแถวๆนู้นนะครับ ฮะโอ้ นั่นไงตัวที่โดดๆเมื่อกี้โอ้โหตัวใหญ่กบครับอ้วนๆเลย ต้องใส่ตรงนู้นป่ะ
นึกว่าก้อนดิน
โอ้ยกบ แสดงว่ากบไม่ได้มีตัวเดียว เพราะว่าตัวนี้เจอตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่นี่ทางนู้นมีอีกตัวหนึ่ง
มาพออีกกัน
เผื่อๆอาจจะมีหลายตัวด้วยเนี่ย
ขาวมาเต็ม
ไหนโชว์หน่อย นี่ครับ สุดยอด
ดูติขามาเต็มอ่ะพาเนี่ย
ก็คงมันเป็นอาคา
มันนานแล้ว
โอ้โอ้โห โอ้โหคิดผิดเลยที่ไม่ไปหาข้างบน โอ้โหตัวใหญ่ด้วย ใกล้เคียงโลครับ ไหนโชว์ดีๆหน่อย นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอเค โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ฮะ
นี่
โอ้ในนี้มีปลาว่ะ
ตัวใหญ่
โอ้ โหน่าจะตัวใหญ่ อ้าวไซโล โอ้ใหญ่ครับใหญ่ โลโลตัวดำๆเลยไหนโชว์ดีๆหน่อยโอ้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  เอาละ
ลงน้ำไม่เสียตัวนะ
ไอ้เสือ จับไป
ลงน้ำไม่เสียตัวนะ
เสือจะมาแย่งเสือจะมาแย่งนะ
ตัวก็งงเลยครับ
แล้วก็ยุ่งพระโชว์ ด้านข้างหน่อย เออแบบนั้นนะ ทาชิเด
นิดเดียว
โอเค
เกือบเสียตัวแล้วครับ
อาโลสองตัวแล้ว
ดูดีๆนะดูดีๆเนอะ
มันไปหลบอยู่ในรูนี่เอง
ตอนแรกคิดว่างู ไม่กล้าล้วง
โอ้ปลาไหลปลาไหล โอ้โห โอ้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 
เว้ย
อาสังดึงกลับมานึกว่า
เออนั่นโอ้ถือว่าน้องเวียจับได้ครับ
นี่ เอ๋เขาไม่กระดูเนี่ยกระดู
อันนี้เป็นรูเปล่าดิยุ่งพอดิ มันข้างล่างมันจะเป็นรูนิดหน่อยนะข้างใน น่าจะปลอดภัยอยู่ อันนี้ใต้ต้นไม้ไงปลาไหลน่าจะอยู่แถวนี้แหละ อัลโหลอัลโหลนั่นปลาดุกปลาดุกใช่ไหมน่ะ
นั่นครับ
นี่โอ้ปลาช่อนนี่ ว้าปลาช่อนตัวใหญ่มันจับได้นี่ อัลโหลใหญ่มาก อัลโหลอัลโหล โลกว่า ไซโบครับไซโบ เอาเลยตรงนั้นแหละตรงมือขวาน่ะ
เอาเลยใครจะได้ประกัน เสือ นี่ไงเนี่ยโอ้โห
โอ้ โหว้าว
โอ้โห
ว้าว ว้าว ใหญ่มาก ว้าว โคตรใหญ่ ว้าว อาโล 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 โอ้จับไม่อยู่ครับ
ไหนน่าจะอยู่ที่เสือ
อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ นั่นไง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 
เยอะ
มันไม่ได้ไปทางนู้นอยู่ตรงนี้แหละ
นี่เดี๋ยวนี้เป็นไหนนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นนั่นแล้วไปข้างหลังแล้ว
อ่า
อาโล อาโลอาโลตัวใหญ่มาก
ได้นะครับ
เรียบร้อย ว้าว ว้าวโถ โอ้ถ่ายปกงามๆแล้ว
น้ำหมาเด็ดซื้อมาเนี่ย
เออจับอย่างนั้นจับอย่างนั้น นะยกสูงหน่อย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไอเสือโดด โดดโดดเสือเออนั่นแหละโอเค อาโลตัวนี้ น่าจะมีนู่นนะครับโลครึ่งครับ อาโล สุดยอด สุดยอดจริงๆ ฮะฮะ เจอตัวใหญ่อีกแล้วกะ ใช่คู่มันหรือเปล่า
เสือ
ทำไมเจ้าเสือ
เนี่ยแหละ เห็นหมดเลย
เดี๋ยวดูว่าใครจะจับได้
ผมมาดิครับ
我朋友就
ใช่
อ้าวเสร็จนี่แล้ว โอ้ งามอยู่งามอยู่หอมไปหน่อยโอ้ตัวใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ลุยเลยเสือลุยเลย มันคนละตัวนี่หว่า
开心的。
เอารถติมาแย่งให้ดิ
哎，他就那
โอ้โอ้โอ้นู่นนู่นนู่น
ปานิน
เอาไปนี่เหรอ
ตอนนี้ปานิน
เอาลงมันมาทางนี้ครับ
ได้แล้ว
เหมือนกันเขาได้แล้ว
ตัวใหญ่ เดี๋ยวมาดูกัน อาโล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  อาโลตัวเกือบโลครับงามมากเนี่ยซื้อแล้ว
ได้แล้ว
ตัวนี้ดูใกล้ๆเกือบโลนะครับ โอเค ไหนปลานิลเหรอ
那这都是怎么不会？
โอ้ปลานิลก็งามอยู่แล้วตัวเกือบครึ่งโล ใส่โน่นใส่โน่นใส่โน่นใส่นี่มันจะตาย
มันก็อันนี้แข็ง
อ๋อ
มีแต่ตัวใหญ่นี่
นี่ครับ สุดยอด
เมานะ
你虽然年了，你过年。
那是你妈进八年。
โอ้ตัวใหญ่อยู่ ไปมา ปลาเนี่ยจุกะ
ฮะ
我把就是我去送了，这个也没法创业。
我中嘛呀，要。
โอ้ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งนี่ อันนี้ปลาดุกหรือเปล่า สองตัวสองตัว โอ้ปลาช่อนปลาช่อนอาโลโดดไปแล้ว ฮะ เอา
จับเลยจับเลยจับเลย
โอ้โห ครึ่งโลมาแล้วครับมาอาโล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  โอเค อาโลอาโลอาโล โอ้ปลาช่อนเยอะปลาช่อนเยอะ
งั้นมันเป็นจะดูนะ
โอ้ตัวงามนี่ นู่นปลานิล ยมอ๋อ งามอยู่งามอยู่
你什么嘛你要？
มันเข้าไปในนั้นละ โอ้ปลาโอ้
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตรงนั้นนั่นแหละนั่นนั่นไงโอ้ไซโลโอ้ โห
กี่หากอ่ะ
โอ้
ส่งเบอร์เนี่ย
โชว์หน่อยพ่อหนุ่ม มันอยู่ในนี้นี่เอง
จะปลด
มีอีกเดี๋ยวมีอีกไหน
จะปลด
โทษโอ้โอ้โอ้
โอ้
<laughs> เสร็จแม่ โอ้ตัวมันอ้วนเลยครับ อ้าว โอ้ตัวโล
โอ้ เสือ
สุดยอด
这个吃肉面。
น้องชมมีไม่ได้ดูเตียว
啊，罗罗去吃了。
โอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้เมื่อกี้โอ้โหสุดยอด โอ้ไซโลไซโล
เราสร้างหาตัวทำไม่ได้ก่อนเลย
这个不就我自己上，这个这个
ในนี้น่าจะมีอีก น่าจะมีปลาไหลด้วยเนี่ยไม่ใช่แค่ปลาช่อนนะ
我真的，
ไม่เพียวเลย
我打了。
ตรงที่เสือนี่ก็น่าจะมีปลา ปลาดุกปลาดุกปลาดุก กวาดมานี่แล้วอันนี้ขึ้นมาแล้ว กวาดมาก็ได้แล้วกวาดมา
我这个你来钱呢？
อันนี้มัน
你看不点嘛，你。
ฮะ
ปลาช่อน
ปลาเหรอ
ปลาช่อนครับตัวใหญ่เลยไซโล
ฮะ
ว้าว
โอ้โห
สัญญาผ้านะ
สุดยอดอ่ะ ออกมาได้เสร็จแม่นะ
โอ้ยมันก็พอเจียวเนี่ย มันหนีไปข้างในอ่ะ มันหนีไปข้างในอ่ะ
เดี๋ยวถูกฟังอ่ะ
哦，你把上路这边去。
เออนั่นแหละ
哦，把过来啊！这边你看都来中啊都。
โอ้ก็ตื่นไหม
มันหนีขึ้นไปข้างบนอ่ะ ระยะนะ
เอาแล้วนั้นเอาปลานิลมาสองตัวเว้ย
ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้สี่ตัวเลย
ไม่ถึงแล้ว
โอ้สี่ตัวเนี่ย
เอารถตีมาจับปลาช่อนสิไซโลอ่ะ
ก็เลี้ยวไหม
บ้านเราตัวพอดีได้อ่ะ
เราปลานิลสี่ตัวครับ ตัวแดงๆนี่โดนไหนเสือจัดการมาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ที่กะโหลกอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เดินเข้า มันมีมาทางนี้อีกวะ
ไม่มันหนีขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ใช่เหรอ เราก็ยังก็นะ ว้าว
เออนั่นไง
โอ้
โอ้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 
มีตัวเดียวเหรอ
อัลลอ
มีตัวเดียวเหรอ
มาอีกแล้ว
เตียงที่ละเตียห้องแล้ว
เอาอีกอาจจะมีอีกเนี่ย
ระยะอยู่หมอนี่นะ
ดึงออกมาเลย
บะมี่ดึงออกมาเลยมันไม่รู้ของนู้นอยู่
จัดป้ายแผ่นใหญ่
ผมเก็บไม่มีแล้ว
น่าจะไม่มีละ มันอาจจะมีตรงนี้นี่
我带一模放。
ลุ้นปลาช่อนปลาไหลครับที่นี่
ไปกันเลย
บ่อนี้เป็นบ่อ 4-5 ปีนะครับไม่มีใครมายุ่งนะครับ
เอาไปเสียโอเค
อ้าวได้มาจากไหนนี่ อ๋อเครื่องบินนี่หว่า โอ้โหตกใจหมดตัวใหญ่ด้วย อาซานไปได้มาจากไหน อ๋อ
โอ้โห
อะไร
เต็ม
ไหน ไอ้ยะโหโคตรผอม
โคตรผอมไอ้เหี้ย
มันตายแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรใส่เลย
โอ้ตายแล้ว
มันโดนอะไรไม่รู้
ยังไม่เสียยังไม่เสีย โอ้ตรงนี้มีปลาช่อนนี่
หมอจุ๊บเป็น
อ๋อคว้างเลย อ้าว สั่ง
เนี่ย
ใช้มือเลยผักตบนั่นแหละที่ผักตบอะ ในนั้นแหละข้างในข้างใน ขวามือขวามือ ข้างในข้างในข้างใน ในนั้นแหละ โอ้โอ้โอ้
ปลาช่อนปลาช่อน
เสือเอามานี่เร็ว โอ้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  โอ้ปลาช่อน
เสียเสียที่ทำมอ ไปที่เสือ
เอาเอา
ต้นไว
ช้าฟังเนี่ยช้า
ไอ้ยะ
ปลานิลครับ
แจมแจมแจมไม่รอแต่ไว
ได้แล้วเสือ
ข้างใน โอ้ปลาช่อนไหนแล้วเหรอ
นี่
ยะ
เดี๋ยวไว้เลย
ตัวนี้ตัวผอม
หอมอยู่นิดนึง อะไรมาเลยเสือ
เฝ้าปลาเลยเสือฮะ <laughs> ใจเย็นเสือใจเย็นใจเย็น ต่อไปสิ ชื่อ ใจเย็นใจเย็นเสือใจเย็น พี่จัดการยังไงหนู อันนี้มาอีกแล้ว มาดิ
มันจะเป็นสีเป็น
ไปเสือ
ตอนนี้
เสือไล่ปลานิลมาอีกแล้วครับ อ๋อ
ไหนเสือขอจำหน่อย อีต่อ
ได้นี่ เสือไล่มาครับนี่
ช่วยเลยตัวปัน
มีบ่วง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ปลาอะไร
ปลาช่อน
ช่อนเหรอ
เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้วแต่ไหนสวิงแล้วสวิงแล้วแต่ไหน
นี่นะ
ช่าง
อยู่นี่
มันจะมาจากไหนสวิง
โอ้
หอมแห้ง
โอ้ยโอ้ย ไม่แห้งไม่แห้ง ตัวงามอยู่
เออ
เกือบโลอ่ะ โอเค งามๆอย่างนี้นานๆทีครับ อันนี้แค่ลูกนะพ่อนี่ยิ่งกว่าอีก ถ้าพ่อมานี่ไม่มีใครได้เกิด ใหญ่เปล่า
ใหญ่อยู่ครับอ้วนอยู่
จับเลย คนจะได้จับอยู่ที่ไหนก็ได้จับนี่ งามๆ3 ตัวโล
มันได้บินอยู่มันได้บิน
ชิคก็เยอะนะค่ะ
อู้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
ฮะ ไหน
ว้าวดูสิ
ไหน
เฮ้ยตอนนี้นี่
ไม่ใช่
โอ้โห
โอ้ย แต่ชน
โอ้บ้านู่นนู่นถึงนู่นแล้ว นั่นแหละก็
โอ้ยบ้างเหรอ
ถึงก็เหรอ เอาแล้ว
แล้วจะช่วย
เอาหรอกปลาเร็วกว่า มันเร็วกว่า ไม่เสียเร็วกว่า
ไปทางไหนละ
มันจะเกิดมันก็อยู่ไหนก็เกิดได้
เอาเสือจัดการแล้ว
จัดไป
มันอยู่นี่มั้ง
นั่นไงนั่นไงนั่นไง วู้ว้าวแล้วแล้วว้าวว้าว ว้าว มาตรงนี้แล้ว
นั่น
ไอ้ก้า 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 งาหลัง
ปลาหมอ ได้เลย ไม่คือสักที
เอ้ย มา
เฮ้ย
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ โลกว่า
เอาสิบเจ็ดเข้าสอง
อ้าว โล เกือบจะตัวใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้ อ้าว โล ตัวเจ้า ตัวเจ้า มาอยู่เลย
สุดยอด สุดยอด
โอเค
สุดยอดจริงๆ
อ้าว สุดยอดครับ โอ้ นั่นก็ตัวงาม อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
ปลาหมอ
อันนี้เป็นคู่กับตัวเมื่อกี้นี่ สุดยอด
มายันเนี่ยนะ มาแพ้เลย
จ้า โอ้ โอ้ งามอยู่
เอา
ลายซาปลาช่อนกะ จะดัวเหรอ อ๋อ
เห็นเปล่า ได้ตัวเห็นเปล่า
น่าอยู่นะตรงนี้
โอ้โห ปลาช่อน ยักษ์ มาแล้ว มาเลย ใหญ่ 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 ใหญ่
ฮัลโหล ฮัลโหล
มาดิครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วย เข้าไปที่ไหนอะ ปลาหลาด ปลาหลาด
ผู้กำนัน อยู่ไหนจ๊ะ เสียพี่นะ
เออ
ไปไหนวะ
ดูว่าใครจะได้
เฮ้ย งาเครื่องนี่จีเฮ้ย
ก็มาดิครับ
ก็จะมีเนื้อดูสิ
ก็มา ใช่หรือเปล่า
โอ้ ไปนู่นแล้ว คนละตัวหรือเปล่า
ขึ้นโลกยังไหม
ได้แล้ว ไอ้ยะ ตัวนี้แหละ ตัวเกือบโล
กินไม่ได้
มา
มาจากไหน
มายา มายาเหนียวมา จุดจะไหนจุดจะไหน
โอ้ตัวใหญ่
ฮะ ไหนพ่อหนุ่ม
โอ้ย มาเงือก
นึกว่าหาง
เอ้า หางเนี่ย
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
ปลาหมอใหญ่ไง โอ้ ถือว่าใหญ่มากเลยสำหรับปลาหมออะ
ติดเกือบนิดเดียวฮะ
ปลาหมอใหญ่มากครับ
ปลาหมอปลาช่อนไม่รู้จัก
ไม่ ตอนแรกมันเหมือนหางไง
ปลาช่อนไซส์โลกลายเป็นปลาหมอไซส์ 2 ขีด ฮะ โอ้โอ้นั่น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 
ที่จะเกิดแล้ว
ได้อีกตัวแล้ว
มันจะเล่นกับเขาเนี่ย มันไม่ใช่
เนี่ยเดี๋ยว อันนี้คือปลาของรอบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ปลาโถ สุดยอดครับ ปลาช่อนตัวใหญ่ โอ้โหสุดยอด เป็นไงบ้างล่ะทีนี้ฮะเจ้าเสือ ฮัลโหล เยอะอยู่เยอะอยู่ เปิดหน่อยสิ
เอามาเล่นวี
โอ้โห
ใส่บิ๊กเบิ้ม
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เอาเมียตากล้อง ไซส์ใหญ่หนิมอ
คนครึ่งครึ่งเลย
เออเออรู้จักหน่อย เยอะอยู่นะครับถือว่าเยอะอยู่ น่าจะขายได้พันกว่าเกือบ 2,000
มาบรสมอซี่ไหม
เพราะว่าปลาช่อนเยอะ ครับ ครับ
เยลโล่เบี้ยวไหม
ไอ้แจ็คครับมานี่เลยครับเดี๋ยวเขาแบ่งปลากัน <laughs> เนี่ยจ้ะ
จะเอาใส่ไตว่าใส่ถัง
ใหญ่มาก ตัวนี้โลครึ่งแล้วครับ ให้ไอ้แจ็คมาก่อน แบ่งปลากัน